สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Roegen Hobby ครับสำหรับวันนี้ก็มาถึงคิวของ Erebus บุคคลที่ใครก็รักก็หลงครับ มีคนพูดถึงตลอดเวลา วันนี้เรามาทำความรู้จักเขากันครับว่า เจ้าแห่งหายนะคนนี้มีที่มาเป็นอย่างไร เบื้องต้นครับ Erebus เนี่ยเขาเป็นถือว่าเป็นนักบวชมืดอาวุโสของ Word Bearer Legion ในช่วงที่ยังไม่เข้า Chaos แบบเต็มตัวนะครับ เป็นแค่แบบนักบวชมืดธรรมดาเฉยๆและก็เป็น chaplain คนแรกของ Word Bearer ในช่วงท้ายของ Great Crusade จนมาถึงกับ Horus Heresy แล้วก็เข้าสู่ Chaos แบบทุ่มเทครับหลังจากตอนนั้นไป เห็นแบบนี้ครับ Erebus เนี่ยไม่ใช่นักรบที่อ่อนแอนะครับเขาเป็นคนที่เก่งกาจพอสมควรมีฝีมือเอาตัวรอดได้ แต่ที่น่ากลัวครับคือรูปร่างภายนอกของเขาครับในตอนที่ยังอยู่กับ Word Bearer ตอนช่วง Great Crusade จนถึง Horus Heresy นะครับ รูปร่างภายนอกของเขาครับก็คือเป็นการโกนหัวทั้งหัวเลยแล้วก็สักลายครับทั้งหัวทั้งหน้าทำให้ดูน่ากลัวครับเป็นคำสอนจาก Book of lorgar นอกจากนั้นแล้วครับยังมีความสามารถที่น่ากลัวที่สุดก็คือการเกลี้ยกล่อมด้วยคำพูดวาจาครับถือว่าเป็นกุญแจสำคัญสู่หายนะที่แท้จริงที่เขาสามารถหลอกลวงใครก็ได้ครับให้คนนั้นเขาเชื่อ Erebus ได้ทำการรับใช้เหล่า Chaos เนี่ยตั้งแต่ก่อนจะเข้า Legion ของ spacemarine ซะอีกครับ เขาถือว่าเป็นผู้รับผิดชอบในการครอบงำ lorgar ฮอรัส และก็ First Captain ไทฟอนแห่ง Death Guard ครับจนทั้งหมดเนี่ยทำการบูชาและก็รับใช้เหล่าเทพ Chaos จนมาถึงปัจจุบันนี้ และตัวของ Erebus ครับจะเชิดชูตนเองว่าเขานี่แหละคือมือแห่งโชคชะตาผู้ที่เป็นเครื่องมือของเหล่าทวยเทพที่ยื่นมาสู่โลกแห่งความเป็นจริง ต้นกำเนิดของ Erebus ครับเมื่อตอนเป็นเด็กเนี่ยเราไม่ทราบเลยว่าชื่อจริงๆของเขาแล้วคือชื่ออะไรครับแต่เขาเนี่ยอาศัยอยู่กับพ่อแม่ธรรมดาธรรมดาเลยครับไม่ได้มีปัญหาครอบครัวด้วยอยู่บนดาวโชคริสครับดาวที่เป็นบ้านเกิดของเหล่า Word Bearer นั่นเองในช่วงของปลายศตวรรษที่ 30 ตั้งแต่วัยเด็กแล้วครับเขารู้สึกว่าชีวิตของเขาเนี่ยมันมีเป้าหมายบางอย่างฉันจะต้องชักใยผู้อื่นหลอกลวงคนอื่นแล้วก็สร้างความร้าวฉานให้กับคนอื่นๆครับไม่เว้นแม้กระทั่งคนที่ใกล้ชิดตนเองครับเขาก็จะไม่สนใจ เหตุที่ทำไปครับตัวของ Erebus ครับในตอนเด็กเขาบอกว่าเขารู้สึกตื่นเต้นที่จะทดสอบขีดจำกัดของตนเองว่าสามารถทำได้ขนาดไหนและมนุษย์เนี่ยจะทำได้ขนาดไหนกับสิ่งที่เขาพูดออกไป เรียกง่ายว่าเป็นเด็กเลวตั้งแต่แรกเลย พ่อและแม่ของเขาครับก็มีการดุด่าตักเตือนมาโดยตลอดครับบอกว่าให้เลิกนิสัยนี้สักทีไหนจะไม่เอาไหนอีกเรื่องเรียนการศึกษาอะไรเนี่ยไม่เอาเลยเลยเขาจึงถูกเปรียบเทียบครับว่าทำไมไม่เป็นเหมือนเด็กคนอื่นทำไมเป็นแบบเด็กคนอื่นธรรมดาไม่ได้แล้วคนที่ถูกเปรียบเทียบมากที่สุดครับคือเด็กชายรุ่นราวคราวเดียวกันครับที่โดดเด่นทางด้านการเรียนและศาสนานามว่า Erebus ครับนี่คือ Erebus ตัวจริง ซึ่งตัวเขาครับก็ทำตามนั้นเลยพ่อแม่บอกว่าอยากให้เป็นเหมือนไอ้เจ้า Erebus ใช่ไหมได้งั้นข้าจะเป็นแบบ Erebus ให้ก็ได้เขาจึงติดตามครับคือติดตามแบบน่ากลัวเหมือนเป็น stalker เลยครับและจนวันหนึ่งครับสบโอกาส ตัวของเด็กคนนี้ก็ทำการสังหาร Erebus ครับด้วยการเอาเชือกรัดคอจนตายหลังจากนั้นก็ทำการวาดลายครับเลียนแบบรอยสักที่อยู่บนหน้าของ Erebus ครับไว้บนหน้า ขโมยตัวตนของ Erebus ไปโดยสมบูรณ์ครับแล้วก็ออกจากหมู่บ้านไปไปเป็นนักบวชดาวรุ่งของลัทธิโชคริสนะครับที่เมืองหลวงวาเดชตอนนี้อาจสงสัยว่าเอ้าเด็กหน้าตามันไม่เหมือนกันไม่ใช่เหรอทำไมมันถึง ปลอมตัวกันได้คือ1รอยสักครับมันทำให้ดูเหมือนกันคือ identity เมื่อก่อนเนาะเหมือนกับคนบางคนอะเราไม่สามารถจำหน้าตาได้แบบ 100% ใช่ไหมมันจะมีจุดสำคัญแบบว่าเพศว่าเนี่ยรอยสักเด็กคนนี้มีรอยสักจุดเด่นเหมือนทหารนะคุณถ้าใครเคยเรียนทหารนะครับจะเข้าใจดีว่าเหมือนทหารเขาจะมีการระบุตัวตนว่าคนคนนี้มีรอยแผลเป็นตรงไหนมีรอยสักตรงไหนก็จะเหมือนระบุตัวตนได้เขาจะไม่สามารถจำหน้าได้หมด 100% ในช่วงแรกครับตัวของ Erebus เนี่ยไม่ได้สนใจในเรื่องของศาสนาแต่อย่างใดเลยครับแต่นานวันเข้าครับเขาก็เริ่มที่จะชื่นชมวิธีการมองสิ่งต่างๆในรูปแบบของศาสนา วันหนึ่งเขาเห็นหน้าตนเองครับสะท้อนในกระจกที่แบ่งออกเป็นสี่หน้าก็คือเห็นหน้าตนเองสี่ใบหน้าในนั้นเพราะมันมีรอยร้าวอยู่ก็เกิดความคิดว่าพระเจ้าของนิกายตนที่สังเกตอยู่นี้แท้จริงแล้วคือเหล่าเทพโบราณกาลแห่ง chaos ที่คอยชี้นำตนเองมาโดยตลอดและก็อยู่เคียงข้างเขามาโดยตลอดอันนี้หลอนจริงหรือไม่รู้ไม่ทราบครับ เขาจึงกลายเป็นข้ารับใช้ที่ทุ่มเทให้กับเหล่า chaos พร้อมกับทำการศึกษาศาสนาดิโอเฟตครับที่เป็นศาสนาหลักของโชคริสอย่างลึกซึ้งใช้เป็นฉากบังหน้าครับในการบูชาเหล่าเทพ chaos ตรงนี้ครับเราไม่มีใครเข้าใจเลยว่าตัวของ Erebus เนี่ย ไปสัมผัสกับเทพได้ยังไงจากการศึกษาศาสนาหรือเปล่าหรือว่าเป็นไปได้ว่าศาสนาดิโอเฟตนะครับที่มีอยู่แล้วเนี่ยมันคือศาสนาที่บูชา chaos อยู่แล้วตั้งแต่แรกเพียงแต่ว่าไม่เคยระบุตัวตนว่าเนี่ยคือเทพแห่ง chaos เป็นไปได้ครับนี่คือทฤษฎีที่เป็นไปได้ว่าทำไมเขาถึงเข้า chaos ได้ถึงรวดเร็วขนาดนั้น เมื่ออำนาจของนิกายครับตกไปสู่มือของ lorgar และผู้ติดตามก็นำพาซึ่งความเชื่อใหม่และเส้นทางที่ไปสู่ศาสนาที่พิเศษขึ้นมาอีกทำให้ Erebus ครับต้องซ่อนตัวจากนิกายเดิมครับคือไม่ทำตัวโดดเด่นผันตัวเข้าแบบความเชื่อใหม่ที่ lorgar นำเข้ามาครับโดยทำตัวเป็นศิษย์ผู้ถวายให้ทั้งใจว่าเนี่ยเขาจะบูชาองค์จักรพรรดิ จนเมื่อองค์จักรพรรดิครับเดินทางมาถึงโชคริสนั่นครับทำให้ Erebus สัมผัสได้ทันทีว่านี่คือภัยร้ายของเหล่าทวยเทพแห่ง chaos Erebus เป็นผู้เดียวที่ไม่สะทกสะท้านครับต่อบารมีและก็ออร่าพลังจิตขององค์จักรพรรดิกลับกันเขากลับเห็นว่าองค์จักรพรรดิเนี่ยเป็นเพียงแค่ชาที่เขาเนี่ยจะต้องทำให้ตกต่ำลงสักวันหนึ่งหรือว่าล่มสลายลง ในฐานะของข้ารับใช้ของ lorgar Erebus จึงได้กลายเป็นหนึ่งในผู้ที่เข้ากระบวนการกลายเป็น spacemarine เป็นกลุ่มชาวดาวโชคริสกลุ่มแรกครับที่ได้เข้าร่วมกับลีเจียน เมื่อ lorgar เปลี่ยนชื่อลีเจียนกลายเป็น Word Bearers ทาง Erebus ก็ได้เริ่มแผนการของตนเองไปแล้วเรียบร้อยที่จะทำลายแผนการของจักรพรรดิลงให้ได้ วันเวลาผ่านไปครับก็เข้าสู่ช่วงท้ายของ Great Crusade Erebus ได้รับการแต่งตั้งให้เป็น Chaplain คนแรกของ Legion นั่นเท่ากับว่าเขามีอำนาจเกือบทั้ง Legion ในเวลาเดียวกัน และเป็นที่ปรึกษาต่างๆครับจะต้องผ่านตัวเขาเสมอ พอเกิดเหตุการณ์เผาโมนาเคีย เมืองที่ถูกสร้างมาเพื่อองค์จักรพรรดิถูกทำลายลง lorgar และหลายคนใน Legion ต่างโกรธแค้นฝังใจกับสิ่งนี้ครับว่าทำไมองค์จักรพรรดิทำกับพวกตนแบบนี้ พวกเราทุ่มเทให้ท่านขนาดนั้น เมื่อนั้นเองครับที่ Erebus เห็นว่านี่แหละคือโอกาสอันเหมาะสมที่รอคอยมานาน Erebus ได้เล่ากับ lorgar และก็คอพาริออนพ่อบุญธรรมของ lorgar ว่า มันมีอยู่นะ สิ่งเหนือธรรมชาติที่ต้องการจะรับคำสรรเสริญและบูชาจากเหล่ามนุษย์ เป็นเหล่าเทพเจ้าที่แท้จริง ไม่ใช่เทพเจ้าจอมปลอมอย่างองค์จักรพรรดิที่เราเห็น เมื่อนั้นเองครับที่ทั้งสองก็ได้ตาสว่างและเห็นตัวตนที่แท้จริงแล้ว จึงเริ่มทำการบูชาเทพ chaos อย่างลับๆ และมันได้แพร่กระจายไปทั่วทั้ง Legion นอกจากนั้นแล้วครับยังมีการกำจัดเหล่าผู้ที่ภักดีต่อองค์จักรพรรดิอยู่กันเป็นแบบลับๆ อยู่ตลอดเวลา ช่วงเวลานี้เองครับที่ Word Bearer เนี่ยเริ่มออกทำศึกจนสามารถยึดครองดวงดาวได้จำนวนมากจนน่าแปลกใจก็คือ performance สูงขึ้นแบบก้าวกระโดด หากแต่ว่าทาง Imperium ไม่ได้มองว่าเป็นความผิดปกติแต่อย่างใด แต่กลับมองว่าในที่สุดเหล่า Word Bearer ก็รู้จักหน้าที่ของตนเอง แล้วก็เข้าที่เข้าทางสักที หารู้ไม่ว่าภัยซ่อนเร้นที่แทรกซึมอยู่นั้นได้หยั่งรากลึกลงสู่ดาวที่ถูกตีกลับมาทั้งหมด วิหารที่ถูกสร้างขึ้นมาหลังจากการยึดดาวคืนมาได้ครับ คือวิหารที่บูชาเทพ chaos ดาวแล้วดาวเล่าค่อยๆ ถูกกลืนกินและครอบงำโดยไม่รู้ตัว เพื่อเป้าหมายเดียวคือการล้มองค์จักรพรรดิลงให้ได้ เพื่อให้แผนการนี้มีโอกาสสำเร็จมากที่สุด Erebus ต้องครอบงำผู้ที่แข็งแกร่งและยิ่งใหญ่ที่สุดณขณะนั้นให้ได้ ผู้นั้นไม่ใช่ใครที่ไหน นั่นก็คือ War Master Horus นั่นเอง แผนการเริ่มต้นครับ จากการที่เขาเนี่ยทำการเข้าตีสนิทคนใกล้ตัวของฮอรัสภายในลูน่าวูฟคอยเป่าหูแล้วก็ทำตามแผนการของ Erebus จนในเหตุการณ์การเจรจาสันติภาพกับอินเทอร์แลกซ์เป็นเผ่าพันธุ์เซนอนนะครับ ก็เป็น Erebus เองครับ ที่ทำการเข้าไปขโมยคายแบรนช์แอนทาเมที่ถูกเก็บเอาไว้ภายใต้การดูแลที่แน่นหนา คือการบุกเข้าไปโจมตีแล้วก็ไปเอามาเลยนั่นแหละครับ มันคือดาบที่ทรงพลังเป็นอย่างมาก และน่าจะเกี่ยวข้องกับ Chaos ครับ ก็คือแอนนาเม่เนี่ยมันจะเป็นเกี่ยวข้องกับ Chaos อยู่แล้ว การขโมยนี้ครับ ไม่ใช่ทำไปเพราะว่าอยากได้ แต่ทำไปเพราะว่าต้องการให้การเจรจานี้ล่มสลายลง และต้องการให้เกิดความไม่เป็นใจครับ ครอบงำฮอรัสทีละน้อยทีละน้อยก็คือการขัดแข้งขัดขาให้ฮอรัสเนี่ยรู้สึกว่าทำอะไรมันก็ไม่ได้ดั่งใจเลยทำไมมันเกิดอะไรขึ้นต้องมาพึ่งแบบความเชื่อต่างๆ ที่มันแปลกๆ ต่อมาครับเจ้าดาบเล่มนี้เจ้าไคเบนอันทเม่เนี่ยครับถูกมอบไปให้กับผู้ว่าการดวงดาวดาวินครับ จนเขาถูกปนเปื้อนจากเนอร์เกิลในเวลาต่อมา โดยหมายว่าจะให้ใช้ดาบเล่มนี้ ทำร้ายฮอรัสจนไม่สามารถรักษาด้วยการแพทย์ปกติได้ เมื่อเหตุการณ์เป็นไปตามคาด Erebus ก็จะกลายเป็นที่พึ่งสุดท้ายของอแบนนอนและก็เหล่ากัปตันของ Luna Wolf Legion หรือว่า Son of Horus Erebus ครับที่ได้ตัวของฮอรัสมาแบบลำพังไร้ซึ่งผู้ใดที่มาขัดขวางได้อีกนำตัวเข้าพิธีการครับเริ่มลุกล้ำเข้าไปภายในจิตใจของฮอรัส กลายเป็นสื่อกลางให้กับเทพ chaos เพื่อทำการสื่อสารโดยตรงกับฮอรัสโดยตรง แสดงภาพอนาคตที่จะปลุกความอิจฉาริษยา และความหยิ่งผยองเพื่ออำนาจเป็นชนวนมาตั้งแต่องค์จักรพรรดินั้นละทิ้งหน้าที่ให้กับฮอรัสจัดการ Great Crusade อยู่เพียงลำพัง ซึ่งภายในนั้นฮอรัสก็ยอมรับข้อเสนอของเหล่าเทพ chaos เพื่อที่จะทรยศองค์จักรพรรดิแลกกับการที่ตนเองเนี่ยจะฟื้นกลับขึ้นมาหายจนดี คือถูกหลอกเรียบร้อยแล้วแต่ตอนนั้น เพื่อความมั่นใจครับ Erebus จึงจะคอยติดตามคอยพูดกรอกหูฮอรัสอยู่ตลอดเวลาปลุกเร้าด้านมืดทั้งหลายครับที่ทำให้ฮอรัสเนี่ยต่อต้านองค์จักรพรรดิให้ได้ เพิ่มเติมด้วยการยกยอให้ฮอรัสนั้น เหมาะสมต่อการนั่งบัลลังก์กลายเป็นผู้ปกครองคนใหม่อันสมควรของอิมพีเรียม แสดงภาพให้เห็นว่าองค์จักรพรรดินั้นเองนั่นแหละที่ได้ทำสัญญากับเทพ chaos เพื่อสร้างไพรมาร์คขึ้นมาแล้วก็หักหลัง ไหนจะเป็นการยุยงให้ฮอรัสเนี่ยทำสัญญาเพิ่มเติมกับเหล่าทวยเทพเพื่อได้รับพลังที่ยิ่งใหญ่มากกว่าเดิมนั่นแหละครับคือเหตุผล ในเหตุการณ์สังหารหมู่ที่อิสวาน3ครับก็เป็นฝีมือของ Erebus เองนั่นแหละครับที่ชี้นำและก็บรรจุรายชื่อผู้ที่ไม่เอ็นเอียงเข้ากับ chaos หนึ่งในนั้นคือเกรวิลโลเคนครับที่สงสัยในตัวของ Erebus ว่าอาจจะเป็นผู้ทรยศที่แฝงตัวเข้ามาลีเจียนหวังจะทำอะไรบางอย่างเป็นเหตุที่ทำให้เขาครับถูกส่งลงสู่ภาคพื้นดินแล้วก็ทิ้งระเบิดไวรัสบอมใส่แต่เขาก็รอดมาได้แบบหวุดหวิด หลังจากนั้น Erebus ก็จะติดสอยห้อยตามฮอรัสมาโดยตลอดครับเป็นที่ปรึกษาทางด้านของศาสตร์มืดต่างๆและเป็นผู้สวมรู้ร่วมคิดในเหตุการณ์หลายเหตุการณ์ครับที่ฮอรัสได้ทำลงไป อิทธิฤทธิ์ของ Erebus ครับมาโจ่งแจ้งก็เมื่อการศึกที่ Battle of Calth ที่เขาประสบความสำเร็จในการสร้าง Runestorm ตัดขาดอิมพีเรียมออกเป็น2ส่วนแล้วก็ทำการจับตัวไทรอสดูบิโอไปล้างสมองครับเพื่อให้เป็นไส้ศึกครับไปสังหารมาคอดอแต่แผนการนี้กลับล้มเหลวครับเพราะว่ามาคอดอเนี่ยไหวตัวได้ทันแล้วก็แก้ไขอาการในการล้างสมองไปได้ ใน Shadow Crusade ก็เป็น Erebus ครับที่ได้กำหนดให้ อาร์เจเทลต้องพบกับจุดจบโดย Erebus เนี่ยเป็นคนที่ทำไปครับเพราะ1สะใจเป็นการส่วนตัวและก็เพื่อแผนการขั้นต่อไปโดยเขาบอกว่า อากาเทลเนี่ยถ้ายังอยู่ คานจะไม่มีทางรับใช้คอนเด็ดขาดเขาจึงทำไปครับแม้ว่าจะรู้ว่าตนเองเนี่ยจะถูกกระทืบปางตายโชคดีครับที่คานเนี่ยถูกวาร์ปกลับยานไปก่อนไม่งั้นนะครับเขาก็คงตายตรงนั้นเลยเหมือนรู้อ่ะก็เรียกว่าเหมือนคนที่ได้สปอยเลอร์มาก่อนแล้วว่าจะต้องเกิดอะไรขึ้นมาประมาณนี้ แต่มีเหตุการณ์หนึ่งครับที่ทำให้เขาเนี่ยอับอายที่สุดเลย นั่นก็คือการศึกที่ Six Nut Prime ครับเป็นแผนการที่ถูก lorgar เตือนซ้ำแล้วซ้ำเล่าหลายรอบว่าทำแบบนี้เนี่ยยังไงมันก็ไม่สำเร็จดอก ไม่มีทางที่จะครอบงำแซงกวิเนียสได้ แต่ตัวของ Erebus ครับก็ยังดึงดันครับว่าจะทำให้ได้ โดยหมายว่าจะให้แซงกวิเนียสเนี่ยเข้าร่วมกับ Chaos แล้วก็ได้เทพคอนไป รวมถึงเหล่า Blood Angel แต่แผนการครับก็ล้มเหลวไม่เป็นท่า Erebus เนี่ยก็เผลอหลุดคำพูดออกมาครับกล่าวโทษว่าเพราะฮอรัสนั่นแหละยุ่งไม่เข้าเรื่องทำให้มันวุ่นวายไปเองฮอรัสก็ที่ตอนนั้นครับไม่ได้มีสติแล้วไม่สนไม่แคร์ครับจับ Erebus มากรีดหนังหน้าออกครับเอากระชากรอยสักที่อยู่บนใบหน้าทั้งหมดเนี่ยด้วยมีดอนิเมะครับเอาออกไปทั้งหมดเลยแน่นอนว่าเสียโฉมเรียบร้อยแล้วนะตอนนั้น เมื่อใบหน้าของเขาครับเริ่มฟื้นตัวอย่างช้าๆอันนี้คือความอัศจรรย์ของ spacemarine นะครับหน้าสามารถฟื้นมาได้ ก็ปรากฏอาการกลายพันธุ์อันสุดอัปลักษณ์ครับไงครึ่งนึงเนี่ยกลายเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้อีกครึ่งนึงดูเป็นเหมือนมนุษย์แต่เหมือนแบบมนุษย์เละๆหน่อย การปรากฏตัวอีกครั้งหนึ่งครับก็คือการเก็บกู้ฟูกุไรเพื่อเอาไว้สังหารวอลแคน การเก็บกู้นี้ดูเหมือนว่าจะเป็นไปได้ด้วยดีครับจนกระทั่งลูกน้องที่ส่งไปนั้นเกิดคิดหักหลังขึ้นมานั่นคือช่วงเวลาที่ Erebus ปรากฏตัวอีกครั้งหนึ่งครับเพื่อสังหารลูกน้องคนนั้นพร้อมกับมอบฟูกุไรให้กับจอห์นกรามาติคัสเพื่อนำไปทำภารกิจให้สำเร็จ ตรงนี้หลายคนอาจสงสัยว่าใครคือจอห์นกรามาติคัสครับ ไปสามารถติดตามได้นะครับผมทำแล้วอยู่ในเดี๋ยวผมขึ้นแท็กข้างบนให้นะครับคนคนนี้เขาเป็นมนุษย์อมตะครับที่รับใช้องค์กรคาบาวโดยมีจุดประสงค์ก็คือว่าทำยังไงก็ได้ให้ฮอรัสชนะในการศึกฮอรัสเฮเรซี่ครั้งนี้และล้มองค์จักรพรรดิลง Chaos จะสูญสลายไป แต่ภายหลังครับก็กลายเป็นจอห์นกรามาติคัสเองครับที่เกิดเปลี่ยนใจขึ้นมาทำให้สถานการณ์ดีขึ้นมาโดยทันทีทีนี้เรากลับมาที่ตัวของ Erebus กันต่อครับไอช่วงที่เขามาวุ่นวายในเรื่องของการเก็บกูฟูไรครับเขาถูกฮอรัสแล้วก็ lorgar ครับขับไล่ออกมาแล้วคือถูกเนรเทศออกมาเลย แต่ว่าเขาเนี่ยยังคิดว่าข้าเนี่ยคือราชาในเงามืดผู้ที่ใกล้ชิดกับเหล่าทวยเทพมากที่สุดไม่มีใครจะเทียบได้และ ในช่วงของ Siege of Terra ครับ Erebus ยังมีบทบาทอีกไม่น้อยครับต่อทั้งสองฝ่ายเลย 1. คือการเข้าไปแทรกซึมกับทาง word bearer ในฐานะของนักบวชช่วยในการเปิดเส้นทางวาร์ปไปโผล่ที่เทราได้ทำให้กองยานของฝ่ายทรยศนั้นแทบจะประชิดเทราเลยทีเดียวก็คือถ้า Erebus ไม่ไปในครั้งนี้ ประตูนี้ก็จะไม่สามารถเปิดได้ครับหรือไม่ได้ใกล้ขนาดนี้ปลอมตัวเข้าไปนะไม่มีใครจับได้ด้วย ต่อมาครับเขาไปปรากฏตัวต่อหน้าเออร์ดามารดาของเหล่าไพรมาร์กนั้นเพื่อที่จะให้เธอเข้าร่วมกับ Chaos ครับแต่ถูกปฏิเสธจึงเรียก Greater Demon มาถึง4ตนมาเพื่อปราบเธอถึงแม้ว่าเออร์ดาจะสามารถปราบ demon ทั้ง4ได้แต่ก็บาดเจ็บมากครับเปิดโอกาสให้ Erebus ใช้มีดอาเทเมจี้ไปที่คอครับหมายจะบังคับให้ยอมบูชาเทพ Chaos แต่โดยดี เออร์ดาครับก็ยังคงปฏิเสธพร้อมกับถมน้ำลายใส่หน้าที่เละเทะของ Erebus ไปเรียบร้อยแล้วครับ Erebus ที่โกรธแค้นครับก็ทำการจ้วงแทงครับแทงที่คอเข้าไปจนสิ้นใจไงก็คือเอดาตายในตอนนั้น การปรากฏตัวต่อมาอีกครั้งหนึ่งครับคือการไล่ล่าจอห์นกรามาติคัสแล้วก็โอลีนาเพียสันหมายจะเอาฟูกุไรมาครองแล้วก็สังหารทั้งสองลง โดยเฉพาะจอห์นครับที่ดันไม่ยอมทำตามแผนที่วางไว้ส่งผลให้วอลแคนนั้นยังมีชีวิตอยู่ Erebus ทำการดักโจมตีทั้งสองครับแล้วก็ใช้อูนิเชียมันเป็นภาษาโบราณครับที่ส่งผลต่อโลกจริงหรือง่ายๆคือว่ามันคือวาจาศักดิ์สิทธิ์เป็นเวทมนต์แท้ๆเลยนั่นเองครับซึ่งเขาครับเกือบทำสำเร็จถ้าไม่ใช่เพราะว่าอาเซเทหนึ่งในนักบวชหญิงของทาง Word Bearer ครับที่แปรพักมาใช้พลังจิตอันรุนแรงอัดใส่ครับทำให้กำแพงนั้นพังถล่มลงมาฝังร่างของทั้ง Erebus แล้วก็อาเซเทไปพร้อมกัน แต่นั่นก็ยังไม่ใช่จุดจบของ Erebus อีกครับเขาปรากฏตัวอีกครั้งหนึ่งอยู่ใน Vengeful Spirit ณเบื้องหน้าของอเบนดอนที่พยายามจะปกป้องฮอรัสจากการบุกขึ้นมาของฝ่ายอิมพีเรียม ทว่าคณะของอาเบนดอนถูก Word Bearer ที่คลั่งครับจากพลังจิตที่แผ่ออกมาเนี่ยครับโจมตีใส่ทุกคนครับที่เข้าใกล้เมื่ออาเบนดอนเห็น Erebus ครับก็ทำการด่าทอแล้วก็โทษทันทีว่าทุกอย่างที่ชิบหายมาถึงตอนนี้เป็นเพราะเองนั่นแหละ Erebus ครับไม่สนใจทำเป็นแบบไม่หูทวนลมไม่สนใจครับเดินมุ่งไปหาเหล่า Word Bearer ใช้เวทมนต์อินูเชียครับทำให้พวกนั้นเนี่ยมีสติกลับมาแล้วก็ช่วยพวก Sons of Horus เดินทางไปยัง Rubicon Court คือเป็นการแสดงความจริงใจอะครับว่าเฮ้ยรอบนี้เรามาช่วยเราเป็นพวกเดียวกันก็คือก็ยังหลอกเขานั่นแหละครับ เมื่อไปครับเกือบจะถึง Rubicon Court แล้วก็เป็นพวก Erebus นี่แหละครับที่ปะทะเข้ากับคอนสแตนตินวาดอร์ทำให้เขาเนี่ยบาดเจ็บได้ แต่ก็สายไปแล้วครับเพราะว่าฮอรัสนั้นได้ถูกสังหารไปเรียบร้อยแล้วเมื่อพวกเขาไปถึง พบเพียงแค่กราเวลโลแคนครับที่เฝ้าร่างของฮอรัสเอาไว้ สิ่งที่เกิดขึ้นต่อมาคือสิ่งที่ทำให้แม้แต่อเบนดอนครับก็ตกใจแล้วก็แบบเฮ้ยมันทำไปทำไมวะ Erebus ทำการสังหารกราเวลโลแกนครับจากทางด้านหลัง ซึ่ง Erebus ครับอธิบายว่าที่ต้องทำไปเพราะว่าการตายของกราเวลโลแกนที่นี่ตอนนี้เท่านั้นเพราะ demon ที่จะเกิดขึ้นมาจากช่วงเวลาแห่งการทรยศและความโหดร้ายแบบนี้หาทำได้ยากอีกทั้งเจ้า demon ตัวที่จะเกิดขึ้นมาใหม่นี้เป็น key หลักของ Horus Heresy ทั้งหมดมันเป็น demon นามว่าซามิวส์หนึ่งใน Greater Demon ที่โด่งดังที่สุดครับและจะเป็นการสร้าง loop เวลาที่สมบูรณ์ขึ้นมากลายเป็นงูกินหางได้สำเร็จหลังจากนั้นครับ Erebus ก็จะอยู่กับอเบนดอนจนกระทั่งฝ่ายทรยศถอยออกไปจากระบบสุริยะ ก็คือเหมือนแบบทำ loop เวลาให้ครบนั่นแหละครับก็ง่ายเหมือนรู้สปอยเลอร์ตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าทุกอย่างจะต้องเป็นไปตามแบบนี้ หลังจากการหลบหนีไปครับ Erebus ได้ไปโผล่ที่ Eye of Terror พร้อมกับเหล่า Word Bearer เป็นสมาชิกของ Dark Council ทำหน้าที่ในการดูแลดาวซิคาเรียสและมักจะพบกับการแย่งชิงอำนาจการปกครองลีเจียนกับคอร์พาริออนครับผู้ที่เป็น First Captain คือแย่งกันไปแย่งกันมาอยู่ตลอดครับระหว่างสองคนนี้ ในช่วงศตวรรษที่ 41 Erebus ได้ปรากฏตัวในเหตุการณ์ Black Crusade ครั้งที่ 13 นำกองกำลังของ Word Bearer โจมตีดวงดาวครับในรอบเขตของเคเดีย สังเวยชีวิตของพวกเขาไปนับล้านล้านเพื่ออัญเชิญทัพ demon ออกมาสู่โลกแห่งความเป็นจริง สร้างหายนะไปทั่วพื้นที่บริเวณนี้ นี่นะครับคือเรื่องราวของ Erebus ทั้งหมด มีจุดยิบย่อยที่โดนตัดไปพอสมควรต้องขออภัยด้วยเพื่อความกระชับของเนื้อหานะครับ เพราะไม่งั้นมันจะยืดยาวแบบอู้ยาวจริงๆ สรุปก็เป็นไปจริงครับ อย่างที่เขาอ้างตนเองว่าเขานี่แหละ คือผู้บงการที่แท้จริง และผู้ที่จุดประกายแห่งหายนะมาสู่มนุษยชาติ เพื่อเหล่าทวยเทพที่พึงพอใจต่อการเคารพบูชาของเขาเท่านั้นเองนะครับแต่วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับอ๋ออย่าลืมถมด่ามาเยอะๆนะครับในคอมเมนต์จัดให้เลย <laughs> ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย